วันนี้ผมชื่อเด็กชายกิตมาประสิทธิ์มสองทับหกเลยดียี่ห้าครับ ตอนนี้ผมก็รอเพื่อนเยี่ยวนะครับแค่นี้แหละ ผมก็รอให้มันเวลาครบนะครับ แล้วเพื่อนผมที่กำลังจะถ่ายพร้อมกันนะครับเพราะเมื่อกี้ผมก็ถ่ายไปแล้วแต่ผมไม่ได้ถ่ายเห็นหน้านะครับ ก็ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปภีวินิกา วันนี้เรามาอยู่เครื่องเล่นที่มีส่วนประกอบคานล้อและเพลาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเด็กชายธนวัฒน์ทันชัยครับ อ่าสไลเดอร์หิมะนะครับ ใช้หลักการของพื้นเอียงนะครับ น้องหนาวเลยครับผม
สวัสดีครับผมเด็กชายกัลยากรแสงอ้นข้างหลังผมนี่คือรถไฟเหาะใช้พลังงานกลครับ
กินเกิดมสองทับหกเลขที่สามสิบสาม เครื่องเล่นทอร์นาโด เป็นเครื่องเล่นประเภทคาน เมื่อเครื่องเล่นทำการยกขึ้นจะเป็นพลังงานศักย์และเมื่อเครื่องเล่น แกว่งลงมาจะเป็นพลังงานกล พลังงานจลน์นะ แค่นี้
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรพัฒน์รอสวรรค์นะครับ เลขที่ ยี่สิบหก ชั้น สองจุดหก ครับ ไวกิ้งตอนอยู่ ตอนขึ้นและหยุดนิ่งเป็นพลังงานศักย์ แต่พอมันขยับลงมากลายเป็นพลังงานจลน์ครับ
ถ่ายรูปไปเราด้วยได้ป่ะ
มสองจุดหกครับ เราผมมาถ่ายอ่า เรือไวกิ้งนะฮะ อ่า เรือไวกิ้งข้างหลังผมนี้ถ้าขึ้นไปถูกลากขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดแล้วจะแล้วหยุดนิ่งคือพลังงานศักย์ครับ แล้วถ้าปล่อยลงมาจะเป็นพลังงานจลน์ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นสมดุลพลังงานครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศรีปัญญารองสมรชั้นม สองจุดหกเลขที่สิบ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมผมได้ไปทัศนศึกษาที่ดรีมเวิลด์ และได้ไปเล่นไวกิ้งด้วยครับ เมื่อไวกิ้งเคลื่อนที่จะเป็นพลังงานพลังงานจลน์ เมื่อไวกิ้งหยุดนิ่งจะเป็นพลังงานศักย์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนราวิทย์แก้วดอกมสองทับหกเลขที่เจ็ดครับ จะมาทำลายหลักการของรถคุณปู่ครับ ล้อและเพลาครับ รถคุณปู่เอารถคุณปู่ซิ่งซิ่งแง่นแง่น แง่นแง่น
ผมเด็กชายยศรักง่ายเลขที่ยี่สิบแปดข้างหลังผมเป็นรถไฟเหาะครับ ใช้พลังงานกล
ครับเด็กชายนภัสสุอยู่ประเสริฐครับ วันนี้ก็จะมา บอกว่ารถบัมป์เป็นพลังงานจลน์หรือพลังงานศักย์นะครับ รถบัมป์เป็นพลังงานจลน์นะครับ แต่ถ้าเคลื่อน แต่ถ้าอยู่เฉยๆจะเป็นพลังงานศักย์นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เลขที่ยี่สิบเก้า นี่คือเครื่องเล่นเฮอริเคนครับ ถ้าอยู่นิ่งๆเป็นพลังงานศักย์แต่ถ้าเคลื่อนที่เป็นพลังงานกล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธราดลเทศดีครับ วันวันศุกร์เมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า ผมได้ไปเล่นเครื่องเล่นไวกิ้งมาครับ เมื่อเครื่องเล่นไวกิ้งเคลื่อนที่จะเป็นพลังงานจลน์ แต่เมื่อเครื่องเล่นไวกิ้งขึ้นไปหยุดบนอากาศจะเป็นพลังงานศักย์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรเวชสายแปงมสองทับสองเลขที่สามแปดข้างหลังนี้คือรถไฟเหาะใช้พลังงานกลครับสวัสดีครับผมเด็กชายสมเกียรติเล่าวงศามสองจุดสองเลขที่สิบเก้าครับข้างหลังผมเป็นรถไฟเหาะครับสกายโคสเตอร์ใช้พลังงานกลครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนาราวิทย์อยู่คำเลขที่สี่มสองทับหก นี่คือเครื่องเล่นเฮอริเคน ถ้าอยู่นิ่งๆจะเป็นพลังงานศักย์แต่ถ้าเคลื่อนที่จะเป็นพลังงานลบครับ ครับ
เลขที่สิบหก ห้องสอง หก เครื่องเล่นคือเฮอริเคน ใช้ถ้าอยู่นิ่งเป็นพลังงานศักย์ ถ้าเคลื่อนที่เป็นพลังงานกลครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุวรรณจันทบวกเลขที่สามสิบสองข้างหลังผมนี่รถไฟเหาะครับ ใช้พลังงานกล
เอาพร้อม สวัสดีครับ ผมเด็กชายนิมัสสมประเสริฐมสองสองเลขที่แปดข้างหลังผมเป็นรถไฟเหาะใช้พลังงานกล
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพลคำสวัสดิ์อยู่ชั้นม สองทับหกเลขที่สิบเจ็ดครับเมื่อวานศุกร์ที่สิบห้าผมได้ไปเล่นที่ดรีมเวิลด์ครับ ผมไปเล่นเฮอริเคนครับ เมื่อเฮอริเคนเคลื่อนที่จะเป็นพลังงานจลน์แต่เมื่อเฮอริเคนหยุดจะกลายเป็นพลังงานศักย์ครับ